ปั่นเรียบร้อยนะครับ ด้วย 820 นะครับ ยี่ห้อดีเวอร์นะฮะ ชุดลงนานะครับ ตอนนี้ก็
เราอยากให้
18:20 นาทีนะฮะปั่น
วันจันทร์เคลียร์ใบอ้อยให้ยายยายลงบ่ต้องไป
เดี๋ยวเราก็จะสูบน้ำแล้วก็มาปั่นอีกทีหนึ่งนะฮะ ทำนานะครับ ถึงหน้านาก็ต้องทำนานะครับ ตัวนี้จะ มีทั้งหมดนะครับ 5 เกียร์นะครับ เดินหน้า 2 ถอยหลัง 1 ชุดปั่นนะครับ 2 นะครับทวนเข็มทวนเข็มกับตามเข็มนะฮะ
บ่ยากบ่ยากคือแปลงของเรา
ของเรามันทรายล้วน ของเรามันทรายล้วน น้ำมาก็แข็งเลย แต่นี่ก็คือเหนียวทรายอยู่แต่เหนียวทรายกับเหนียว นี่ดำง่าย ลูกค้าก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ที่เบอร์โทร 085 04 ตัว 641 เว็บไซต์นะครับ kslgr.com ส่วน Facebook นะครับ ร้านดูดีการเกษตรนะฮะ ดูกิจกรรมความเป็นไปของเราได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงคลิปในการปั่นให้ดูนะครับ
มันเฮ็ดไปมันคุ้มมีดให้หญ้าขาดเบิดมันจะค่อยขายอะไร
นี่ฮะ ผลงานของเขานะฮะ แต่ก่อนหญ้าสูงเฟี้ยวเลยนะครับสูงเท่าไหนก็นี่ฮะ
เบิดไปมันก็ดีตัวมันสิได้ อันนี้มันนั่นเบิด
เหมือนแปลงนี้ แปลงนู้นก็ ตรงนั้นก็ปั่นแล้วนะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ
แปลงเฮา
นี่ฮะ
ปลูกไม่ได้หลากอันนี้
ปั่นลงก็อย่างนี้นะครับ ก็เหมือนลักษณะเหมือนกันฝั่งนี้นะครับ
แปลงนี้ วันจันทร์ก็ลุยแปลงนี้เลยตกกล้า น้ำมันนั่นก็ตกกล้าเลย
ฝนตกมาแห้งมัน
โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่าเขาตกกล้าไหมเนี่ย